สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนมากินเฝอนะคะ ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงร้านแล้วนะคะทุกคน ร้านเขาชื่อร้าน มาเด้อกินเฝอนะคะ ทุกคนอยู่ที่ลาดพร้าวซอย1นะคะ ทุกคน ตลาดสวนไผ่นะคะ ทุกคนมาค่ะ มาทานกับน้องซาร่านะคะ นี่ผักที่ร้านเขานะคะ ผักที่ร้านเขาก็จะมีถั่วโหระพาพริกเผาแล้วก็สลัด มีกะปิด้วยนะคะ แล้วก็ซอสนะคะ ทุกคนเส้นเขาก็จะมีเส้นไวๆเส้นมาม่า เส้นเล็ก แล้วก็เส้นเฝอแล้วก็เส้นข้าวเปียกนะคะ ทุกคน ร้านเขาก็จะเปิดบ่าย 3ถึงเที่ยงคืนนะคะ ทุกคน ร้านเขาก็จะขายเฝอเนื้อ เฝอหมูนะคะก๋วยจั๊บยวนข้าวเปียกนะคะ ทุกคนแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ทุกคน ส้มตำก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำเส้นเล็กตำเฝอ แล้วก็ตำข้าวเปียกนะคะตำข้าว แล้วตำขนมจีนตำมาม่า แล้วก็มีตำมักกะโรนีด้วยนะคะ ตำทะเลก็มีนะคะ นี่ค่ะวันนี้น้องซาร่าก็สั่งเฝอเนื้อมาค่ะมาทานนะคะ ทุกคนแล้วก็ ตำเส้นเล็กทะเลนะคะ แล้วก็ตำมาม่านะคะ ทุกคน นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะ น้ำร้อนมากนะคะหอมมากเลยค่ะ ทุกคน ใครชอบกินเฝอมาทานกับน้องซาร่านะคะ ทุกคน ใครชอบกินเฝอถ้าพลาดไม่ได้นะคะ มาทานกับน้องซาร่านะคะ เดี๋ยวน้องซาร่าขอชิม ดูก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กินเฝอไปตามด้วย พริกเผาจิ้มกะปินะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ เนี่ย เข้ากันมากนะคะ เข้ากันลงตัวกันมาลงตัวมากเลยนะคะ ตามด้วย ถั่วฝักยาวจิ้มกะปิ แล้วก็ สลัดจิ้มกะปินะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ต่อด้วย เนื้อแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ อร่อยมากค่ะ เข้ากันลงตัวมากค่ะ อร่อยมากจริงเยี่ยม ต่อไปนี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่น้องซาร่าสั่งมาก็จะมีเฝอเนื้อ น่าทานไหมคะ แล้วก็นี่ค่ะ ให้ดูที่ร้านเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ราคาก็ เฝอหมู50นะคะธรรมดานะคะ แล้วก็เฝอเนื้อ60พิเศษ เฝอหมู60พิเศษ เฝอเนื้อ70นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บญวนนะคะ อย่างที่บอกแล้วก็มีส้มตำนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ใครชอบกินเฝอ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อร่อยไหมคะ ใครเคยมาแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เป็นยังไงบ้างมาคะ อร่อยไหม แต่น้องซาร่าว่าอร่อยมากเลยนะคะ และก่อนอื่นน้องซาร่าก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของน้องซาร่าหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ น่าอร่อยไหมคะทุกคน อร่อยมากนะคะ ทุกคนน้ำซุปเขาก็อร่อยมากนะคะ ใครจะมาก็มาได้นะคะ อยู่ที่ร้านมาเด้อ กินเฝออยู่ที่เลยลาดพร้าวซอย 1ตลาด สวนไผ่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ร้านเขามาเด้อกินเฝอนะคะ น่าอร่อยมากค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ น้องซาร่าขอตัวไปทานก่อนนะคะ ทุกคน ใครอยากมาทานกับน้องซาร่าก็มาได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่มารับชมให้กับน้องซาร่าขอบคุณมากนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ